พูดถึงปัญหาขยะล้นเมืองไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวอย่างที่พัทยาชลบุรีเท่านั้นคุณผู้ชมคะขยับเข้ามาในพื้นที่ปริมณฑลอย่างนนทบุรีตอนนี้เขาบอกว่าเจอปัญหาใหญ่พื้นที่ทางตะวันตกของนนทบุรีก็คือย่านปากเกร็ดค่ะที่นั่นบ้านเรือนของประชาชนเยอะมากหมู่บ้านจัดสรรก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในแต่ละวันมีปริมาณขยะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตันค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ปัญหาขยะนี้เป็นปัญหาใหญ่สิ่งสำคัญก็คือต้องการรณรงค์ให้ทุกคนเห็นความสำคัญในเรื่องของการกำจัดขยะนั่นเองวิธีการของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามนะคะรวมทั้งประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
นายอุดรระโหฐานผู้อำนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอบจ.นนทบุรีเปิดเผยว่าขณะนี้ฝั่งตะวันตกของจังหวัดนนทบุรีโดยเฉพาะย่านปากเกร็ดซึ่งมีบ้านจัดสรรสร้างใหม่เพิ่มขึ้นทำให้มีปัญหาขยะล้นถึง หนึ่งพันสามร้อย ตันต่อวันทั้งที่มีประชากรในทะเบียนราษฎร์แค่หนึ่งล้านคนและยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียจึงต้องเร่งปลูกฝังจิตสำนึกเริ่มตั้งแต่เด็กในโรงเรียนและคนในชุมชนผ่านโครงการคลองสวยน้ำใสรักสิ่งแวดล้อมตามรอยพ่อที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตซึ่งจะช่วยให้คนนนทบุรีที่ไปเที่ยวห้างได้ใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตัวเอง